สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอาจารย์ติ๊กวิจิตรมนตรานะคะสำหรับวันนี้นะคะอาจารย์จะมาดูดวงสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะคนที่เกิดวันพุธกลางวันช่วงนี้ดวงของคุณคือ ช่วงนี้จะรู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะคะหรือว่ามีโอกาสได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือหรือว่ามีโอกาสได้ไปจับพลัดจับผลูนะคะไปได้กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนชีวิตเราดีขึ้นช่วงนี้นะคะเหมือนกับอยู่ๆนะคะเรานะคะค่อนข้างที่จะมองอนาคตการไกลอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้มีโอกาสวางโปรเจกต์หรือวางงานของเราหรือว่าคาดการณ์ในอนาคตขึ้นมา หรือช่วงนี้นะคะจะมีโอกาสตัดสินใจในเรื่องของอนาคตหรือว่าเป็นเกี่ยวกับการซื้อประกันหรือว่าการเก็บเงินอะไรต่างๆเนี่ยจะมีโอกาสวางแผนได้มากขึ้นค่ะช่วงนี้นะคะช่วงนี้นะคะรายรับรายจ่ายก็ยังไม่ค่อยจะแน่นอนสักสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะคะการรับเข้ามาการเงินมีเข้ามาค่ะมีเข้ามาเยอะพอสมควรแต่ค่าใช้จ่ายก็มีเข้ามาเยอะพอๆกับรายได้เลยนะคะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้มีเก็บหรือว่าเป็นรายได้ที่มั่นคงหรือว่ามีการเงินที่เข้ามามากพอที่จะเหลือเก็บสักเท่าไหร่ค่ะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการเงินก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของ การขอความช่วยเหลือ หรือในเรื่องของญาติพี่น้องจะมา ขอความช่วยเหลือเรามาหยิบยืมหรือว่า มีเรื่องของเกี่ยวกับการเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วมาขอให้เราช่วยนะคะก็ให้ระมัดระวังหรือว่าวางแผนในเรื่องของการเงินของตัวเราเองให้ดีๆก่อนนะคะแต่นอกจากเรื่องของการเงินแล้วนะคะในเรื่องของครอบครัวนะก็อยู่กันดีแล้วก็รักกันดีมีความสุขค่ะ มีโอกาสได้พบปะครอบครัวแล้วก็รู้สึกว่า ช่วงนี้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเจอกันแล้วมีความสุขนั่นเองค่ะ ช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะมีโอกาสมีไอเดียใหม่ๆการคิดการวางแผนที่จะทำสิ่งใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่จะประสบความสำเร็จนะคะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นมากมายมีโปรเจกต์ดีๆเกิดขึ้นมากมายนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะหากลงมือทำนะ ในเรื่องของอุปสรรคหนี้สินหรือในเรื่องของอุปสรรคต่างๆในชีวิตนะคะก็ครูบาอาจารย์ก็เตือนมาอย่างหนึ่งว่าในเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคหนี้สินนะคะในเรื่องของอุปสรรคหนี้สินในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง เกิดความฉ้อโกงหรือว่าเกิดในเรื่องของคดีความขึ้นนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องการฉ้อโกงหรือการถูกโกงนะคะหรือว่าการที่เราอาจจะทำอะไรผิดพลาดนะคะไปสู่การเกิดคดีความได้เช่นกันค่ะให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักช่วงนี้นะคะหากมีคนเข้ามาก็ถือว่าจะมีโอกาสได้คุยกันยาวๆหรือว่ามีคนที่มีความรักที่ดีต่อกันมีความบริสุทธิ์ใจต่อกันเข้ามาให้เราได้รักนะคะ และหากใครทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะก็มีโอกาสกลับคืนดีกันหรือว่ามีโอกาสมีโอกาสกลับคืนดีหรือว่าคืนดีกับแฟนเก่านั่นเองค่ะ การเดินทางไกลหรือว่าการติดต่องานนะคะการติดต่อหรือการดำเนินธุรกิจจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ ยิ่งงานที่มีความเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะหรือธุรกิจหรือว่าเจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในเรื่องของการงานนะคะ